ขอเจริญพร มายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคย เป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ญาติโยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่ ในวันก่อนอาตมาได้นำเรื่อง ใน ชาดกนะอดีตชาติของพระพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงเกิดเป็น เตมิยกุมาร ในชาตินั้นพระองค์ทรงบำเพ็ญเนกขัมมะบารมีนะคือการ อ, ออกจากกามไม่ติดในกามนะ อาตมาก็ได้บรรยายมาถึง ตอนที่ว่า พระโพธิสัตว์นั้น ได้ประทับ นอนบนพระเพลาของพระราชานะคือพระราชา เสด็จพ่อหรือพระราชบิดาเนี่ย ก็ได้ อุ้มพระโพธิสัตว์ให้วางไว้ที่พระเพลานะคือที่ที่ตักนะแล้วก็ ในขณะนั้นนั่นเองเนี่ย พวก ราชบุรุษทั้งหลายก็ได้นำโจรมา สี่คน ให้ พระราชา ได้ทรงตัดสินลงพระราชอาญานะ โจรคนหนึ่งเนี่ย ก็รับสั่งให้เอาหวายหนาม เฆี่ยนหนึ่งพันที อีกคนหนึ่งก็ให้ใส่โซ่ตรวนแล้วก็ส่งเข้าเรือนจำ อีกคนหนึ่ง ให้เอาหอกแทงที่สรีระเนี่ย อีกคนหนึ่งก็ให้เอาเอาหอก หรือเอาเหลาเนี่ยเสียบ แล้วก็เสียบประจานนะนะคงจะเสียบแล้วก็ ปักไว้ที่หน้า บริเวณ อาจจะเป็นทางสีแพร่งอะไรอย่างเนี้ยในสมัยก่อนก็นิยมทำกันนะคือประจานคล้ายๆเสียบหัวประจานอะไรอย่างนี้โยม ญาติโยมก็ฟังมาถึง ตอนนี้นะ ทีนี้ข้อความจะเป็นอย่างไรญาติโยมก็ฟังต่อได้เลยโยม ครั้งนั้นพระมหาสัตว์ ได้ทรงฟังพระดำรัส ของพระบิดา ทั้งกลัว ทั้งสะดุ้ง ทรงจินตนาการว่าโอ้ พระชนกของเรา อาศัยราชสมบัติทำกรรมอันหนักเกิน ซึ่งจะไปสู่นรก ในวันรุ่งขึ้น ก็หมายถึงชาติหน้านะ พระพี่เลี้ยงนางนมทั้งหลายให้พระมหาสัตว์ บรรทมเหนือพระแท่นที่สิริไสยญาติซึ่งตกแต่งแล้วภายใต้เศวตฉัตร ข้อความตรงนี้ญาติโยมคงจะนึกออกนะ ว่าในตอนต้นที่ญาติโยมได้ฟังมาเนี่ย พระโพธิสัตว์ก่อนที่จะ มาเกิดเป็น พระโอรสในชาตินี้เนี่ย ก็ได้จุติ มาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เป็นเทพบุตรนะ ทีนี้ก่อนที่จะ ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนี่ย ก็ได้ไปเสวย ความทุกข์ ที่นรกนะอุสุทนรก ถึง แปดหมื่น ปี นะทำไมจึงต้อง ไปเสวยทุกข์ทรมานที่นรก แปดหมื่น ปีก็เพราะว่าพระองค์เคยเป็นพระราชาอยู่ที่เมืองนี้แหละ เสวยราชสมบัติเนี่ยอยู่ ยี่สิบ ปี ได้ทำกรรมหลายอย่างเกี่ยวกับ การลงโทษ ให้เฆี่ยนโจร หรือว่า ให้จองจำโจรอะไรอย่างนี้แหละสั่งให้ประหารชีวิตโจรเนี่ยวิบากกรรมที่ไปทำชั่วนะถึงแม้ว่าจะทำตามหน้าที่อยู่แต่ว่าก็เป็นการทำชั่ว เป็นการกระทำที่ไม่ดีเพราะว่าเบียดเบียนคนอื่นให้ได้รับความเจ็บปวดเนี่ย พระองค์สวรรคตจากชาตินั้นแล้วก็ไปตกนรกอยู่ถึง แปดหมื่น ปีพอพ้นกรรมแล้ว ก็ไปเกิดในสวรรค์ พอตายจากสวรรค์จุติจากสวรรค์แล้วก็มาเกิดเป็นพระราชกุมารในชาตินี้นะเป็นโอรส ของพระราชาเนี่ยทีนี้ในขณะนั้นพระองค์ทรงประทับนอนที่พระเพลาคือที่ตักของพระราชาเสด็จพ่อนะได้ยิน ได้ยินเสด็จพ่อพูดรับสั่งให้ลงโทษโจรอย่างนั้นอย่างเนี้ยก็ตกพระทัยนะว่าเนี่ย พระชนกของเราเนี่ยอาศัยราชสมบัติเนี่ยได้ทำกรรมอันหนักนะ เมื่อทำกรรมอันหนักอย่างนี้จะต้องไปสู่นรกในวันรุ่งขึ้นแน่ รุ่งขึ้นในที่นี้ก็คือชาติหน้านะเพราะว่าพระองค์ทรงระลึกชาติได้นะ ก็ตกพระทัยมาก ทีนี้ พอเสร็จจาก กิจตรงนั้นแล้ว พี่เลี้ยงนางนมทั้งหลายก็ได้อุ้มพระมหาสัตว์เนี่ยไป บรรทมก็คือไปนอนเหนือแท่นสิริไสยญาตินะก็คงจะเป็นที่ประทับ เป็นที่ประทับบรรทมตามปกติ ซึ่งตกแต่ง แล้วภายใต้เศวตฉัตร พระโพธิสัตว์บรรทมหน่อยหนึ่ง ตื่นบรรทมลืมพระเนตรทั้งสอง ทอดพระเนตรเห็นเศวตฉัตร เห็นสิริราชสมบัติอันยิ่งใหญ่ ลำดับนั้นความกลัวอย่างเหลือเกินเกิดขึ้นแก่พระโพธิสัตว์ ผู้ทั้งกลัวทั้งสะดุ้งอยู่เป็น ปกติแล้ว พอมองเห็นเศวตฉัตรนี่สะดุ้งเลยนะโยมนะอดีตชาติเนี่ย เราเคยได้รับยกเศวตฉัตรเป็นพระราชาอย่างนี้แหละ ได้ทำกรรมหนักเพราะอำนาจหน้าที่ไปตกนรกอยู่ถึง แปดหมื่น ปีนี่โอ้โหโยมหรือ คล้ายๆกับว่าไม่คุ้มกันเลยกับความเป็นพระราชายี่สิบปีนะ พระองค์ทรงดำริว่าเราจากที่ไหนมาสู่พระราชมณฑลนี้ เมื่อทรงใคร่ครวญดูก็ ทราบโดยทรงระลึกชาติได้ว่ามาจากเทวโลก ก่อนที่จะมาเกิดในเมืองมนุษย์เนี่ยตายมาจากไหนนะ ก็บุคคลบางคนก็ระลึกชาติได้นะแต่พระโพธิสัตว์ในชาตินี้ก็ มีบารมีมีบุญญาธิการระลึกชาติได้แต่ก็ไม่ใช่ว่าระลึกชาติได้ทุกๆชาตินะโยมนะ เป็นบางชาติเท่านั้นเองในสมัยที่เกิดเป็นมนุษย์นะ บางชาติก็ระลึกไม่ได้บางชาติก็ระลึกได้ ส่วนในชาตินี้พระองค์ทรงระลึกได้นะว่า ได้จุติมาจากเทวโลกเมื่อทรงทอดพระเนตรต่อจากนั้นไปอีก ก็ทอดพระเนตรเห็นว่าไปไหม้อยู่ในอุสุทนรก เมื่อทรงทอดพระเนตรต่อจากนั้นไปอีกก็ทรงทราบว่า พระองค์เป็นพระราชาในพระนครนั้นเทียว คือพระ พระนครนี้แหละโยมนะ เมื่อพระโพธิสัตว์ทรงพิจารณาอยู่ว่าเราได้ครองราชสมบัติในกรุงพาราณสี ยี่สิบปี แล้วไม่อยู่ในอุสุทนรก แปดหมื่น ปี บัดนี้เราเกิดในเรือนหลวงดุจเรือนโจรนี้อีก เมื่อวานนี้ เมื่อเขานำโจรสี่คนมา พระบิดาของเราได้กล่าวผรุสวาจา ผรุสวาจาคือเป็น คำพูดที่มีโทสะเป็นสมุฏฐานนะ คือความโกรธนั่นเองโยม ไม่พอใจอย่างเช่นไม่พอใจโจรรับสั่งให้เฆี่ยน ให้จองจำเนรเทศหรือประหารชีวิต นะคือว่าพูดด้วยคำหยาบ พูดด้วยโทสะ มีโทสะเป็นสมุฏฐานเป็นเหตุเนี่ยให้เปล่งวาจาผรุสวาจานะโยม พระบิดาของเราได้กล่าวผรุสวาจาเช่นนั้นซึ่งเป็นเหตุให้ตกนรก อันนี้พวกเราฟังตรงนี้ก็ ระวังไว้นะเรื่องการพูดด้วยคำหยาบพูดด้วยความโกรธเวลาโกรธ เวลาเราโกรธหรือ เกิดความโกรธขึ้นมาคิดจะพูดอะไรก็อย่าเพิ่งพูดนะให้เก็บคำพูดไว้ข้างในก่อนโยม สูดลมหายใจเข้าลึกๆก่อนช้าๆนะ อย่าใจร้อนรีบพูดอะไรออกไป นะเพราะช่วงนั้นเราจะเผลอสติ เวลามันโกรธขึ้นมานี่มันก็อยากจะพูดแต่คำหยาบคายนะพูดคำเสียดแทงหูเปรียบเปยเหน็บแนม อันนั้นเป็นการทำบาปทางวาจาโดยใช่เหตุนะให้เราอดทนรอสักนิดนึง ให้ความโกรธมันเบาบางลงไปค่อยๆพูดแล้วก็ฝึกพูดช้าๆพูดคำไพเราะ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นการ ผ่อนคลายความโกรธลงไปได้นะโยม จะได้ไม่ต้องทำกรรมหนักเยอะ เพราะผรุสวาจาเนี่ยเป็นวจีทุจริตนะโยมในวจีทุจริตสี่เนี่ย คือพูดปดพูดคำหยาบพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อ พูดพูดคำหยาบเป็นวจีทุจริตนะ ทีนี้ พระโพธิสัตว์ก็ได้คิดว่าบัดนี้เราเกิดในเรือนหลวงดุจเรือนโจรนี้อีก เมื่อวานนี้เมื่อเขานำโจรสี่คนมาพระบิดาของเราได้กล่าวผรุสวาจาเช่นนั้นซึ่งเป็นเหตุให้ตกนรก หากว่าเราครองราชสมบัติก็จักบังเกิดในนรกเสวยทุกข์ใหญ่อีก ดังนี้ได้เกิดความกลัวเป็นอันมากพระสรีระซึ่งมีวรรณะดุจทองคำของพระโพธิสัตว์ ได้เหี่ยวมีวรรณะเศร้าหมอง อืมแสดงว่ากลัวมากโยม ได้เหี่ยวมีวรรณะเศร้าหมองราวกับว่าดอกปทุมที่ถูกขยำด้วยมือฉะนั้น พระองค์บรรทมจินตนาการอยู่ว่าทำอย่างไรเราจึงจะพ้นจากพระราชมณเฑียรซึ่งเป็นดุจเรือนโจรนี้เสียได้ โอ้โหเนาะจะฆ่าตัวตายก็ไม่ได้โยมจะหนีออกจากวังมันก็ไม่มีวิธีเลยนะเนี่ย ทำยังไงเนาะจึงจะไม่ต้องเป็นพระราชา มีความคิดดำริอย่างนี้อยู่โยม แต่พวกเราบางทีถ้าระลึกชาติไม่ได้นะ ก็มีจิตปรารถนาอยากจะเป็นใหญ่เป็นโตเป็นพระราชานะ อำนาจ บริวารตำแหน่งสูงๆเนี่ย ถ้าเราเอามาทำไม่ดีนะโยมก็เป็นเหตุให้เราได้รับ กรรมชั่วทำกรรมชั่วมากมายนะแต่ถ้าเราฉลาดมีปัญญาเนี่ย ความเรามีอำนาจ มียศถาบรรดาศักดิ์บริวารก็จะทำให้เรามีโอกาสทำบุญได้เยอะเหมือนกันนะอยู่ที่ว่าเราจะใช้มันเป็นหรือเปล่าเท่านั้นเอง คราวนั้นเทพธิดาผู้สิงอยู่ที่เศวตฉัตร ซึ่งเคยเป็นมารดาของพระโพธิสัตว์ ในอัตภาพ ในระหว่างอัตภาพหนึ่งโอ้แสดงว่า คือหมู่สัตว์ทั้งหลายที่เคยเวียนว่ายตายเกิดร่วมกันมาเนี่ย พระเจ้าพระองค์ทรงตรัสเอาไว้ครั้งหนึ่งว่าที่จะ ไม่เคยเป็นมารดาบิดา พี่ชายน้องชายพี่หญิงน้องหญิงกันหาได้ยากนะ โดยมากเคยเกิดเป็นเครือญาติกันมาแล้ว ทีนี้เทวดา นางนิยมสิงสถิตอยู่ที่เศวตฉัตรเมื่อก่อนก็เคยเป็น มารดาของพระโพธิสัตว์เหมือนกันนะ ก็ได้ปลอบ พระโพธิสัตว์ ให้สบายพระทัยแล้วกล่าวว่าพ่อเตมิยกุมารพ่ออย่าเศร้าโศกอย่าคิดอย่ากลัวเลย ถ้าพ่อประสงค์จะพ้นจากพระราชมณเฑียรนี้ พ่อ ไม่เป็นคนง่อยเปรี้ยก็จงเป็นคนง่อยเปรี้ย พ่อไม่เป็นคนหนวกก็จงเป็นเหมือนคนหนวกพ่อไม่เป็นคนใบ้ ก็จงเป็นเหมือนคนใบ้เถิด พ่อจงอธิษฐานองค์สามเหล่านี้แล้วอย่าประกาศความที่พ่อเป็นคนฉลาด เทพธิดากล่าวแล้วจึงกล่าวคาถาที่หนึ่งว่า พ่ออย่าแสดงว่าเป็นคนฉลาด จงให้ ชนทั้งปวงรู้กันว่าพ่อเป็นคนโง่ ชนในที่นั้นทั้งหมด จะได้ดูหมิ่นว่าพ่อเป็นคนกาลกินี ความปรารถนาของพ่อจักสำเร็จได้ด้วยอุบายอย่างนี้ อืมที่จริงในชาตินี้เนี่ยพวกโหร ได้ทำนายพระโพธิสัตว์ไว้อย่างดีนะโยมบุญญลักษณะ ในพระกายของพระโพธิสัตว์นั้นสามารถที่จะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิได้เลยในชาตินี้ นะความเฉลียวฉลาดไม่ต้องพูดถึงเลย แต่ว่า เทพธิดาก็มาบอกอุบายนะถ้าไม่อยากจะเป็นพระราชาเนี่ย ก็ให้แกล้งนะแกล้งเป็นคนง่อยเปลี้ยแกล้งเป็นคนหนวก แล้วก็แกล้งคนใบ้เนี่ย ทั้งๆที่ไม่ได้หนวกไม่ได้เปลี้ยไม่ได้ใบ้นะ เมื่อ คนทั้งหลาย ได้เห็นว่า พระองค์ทรงเป็นง่อยเปี้ยเป็นคนไม่ฉลาดเป็นกาลกินีเขาก็จะเนรเทศพระองค์ออกจากเมืองเองนั่นแหละอะไรอย่างเนี้ย ความปรารถนา ในการที่จะไม่ต้องเป็นพระราชาเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จนะ อันนี้เป็นอุบายที่นางเทพธิดามาบอกพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์กลับได้ความอุ่นพระทัยเพราะคำของเทพธิดานั้นจึงกล่าวคาถาว่าดูก่อนเทพธิดา ข้าพเจ้าจะทำตามคำของท่าน ที่ท่านกล่าวกับข้าพเจ้าข้าแต่แม่เทพธิดา ท่านเป็นผู้ใคร่ประโยชน์ เป็นผู้ใคร่เกื้อกูลแก่ข้าพเจ้า ขอบคุณมากทีเดียวนะที่มาบอกอุบายให้ ถ้าอย่างนั้นไม่รู้จะหาอุบายอะไรโยมนะ ครั้นกล่าวคาถานี้แล้วพระโพธิสัตว์ได้อธิษฐานองค์สามเหล่านั้น เทพธิดานั้นก็อันตรธานหายไป ตั้งสัจจะอธิษฐานอันนี้ก็เป็น อธิษฐานบารมีด้วยนะโยม การที่ เรียกว่าตั้งจิตมั่นที่จะกระทำความดีเรียกว่าอธิษฐานบารมี อันนี้เมื่อทำได้ตามที่อธิษฐานเนี่ย ก็เป็นสัจจะบารมีสามารถทำได้ตามที่ตั้งสัจจะอธิษฐานเอาไว้ แล้วก็เมื่อได้ออกบวชเนี่ยก็เป็น เนกขัมมะบารมีนะโยม ที่จริงกลุ่มบารมีทั้งสิบก็จะ อ่าอยู่ในอยู่ด้วยกันโยมในขณะที่บำเพ็ญบารมีนี่แต่ว่าบารมีไหนจะเด่นชัดนั้น เด่นชัดกว่ากันเท่านั้นเองนะแต่ว่าบารมี บารมีอื่นๆก็จะพลอยได้รับการบำเพ็ญไปด้วยนะเช่นความเพียรก็มีเมตตาก็มีอุเบกขาก็มีเป็นต้นโยม ลำดับนั้น พระเจ้ากาสิกราชมีพระดำริว่าลูกควรจะได้กุมารห้าร้อยเหล่านั้นเป็นบริวารเพื่อเป็นที่พอใจ จึงรับสั่งให้กุมารทั้งห้าร้อยเหล่านั้นนั่งอยู่ในสำนักของพระโพธิสัตว์ ทารกเหล่านั้นร้องไห้อยากดื่มน้ำนมส่วนพระโพธิสัตว์ ถูกความกลัวนรกคุกคามทรงดำริว่า จำเดิมแต่วันนี้กายของเราแม้เหือดแห้งตายเสียยังประเสริฐกว่า ดำริดังนี้แล้วจึงไม่ทรงกันแสงโอ้โหโยมตั้งแต่ตั้งสัจจะอธิษฐานไม่ร้อง ไม่ร้องไม่พูดไม่ตัดอะไรทั้งนั้น เหมือนกับเป็นใบ้จริงๆโยม เพราะกลัวมากโยมกลัวนรกนะ นรกกับการไม่ได้กินนมไม่ได้เสวยนมนี้มันเทียบกันไม่ได้เลยนะโยม อันนี้ถ้าเราระลึกชาติกันก่อนได้ว่าเราเคยไปตกนรกขุมไหนเนี่ยเราก็คงจะกลัวนะ ไม่กล้าทำบาปโยม นะ แต่นี่บางทีเราลืมชาติก่อนว่าเราเคยไปตกนรกมาแล้วเนี่ย เราลืมความเจ็บปวดความทุกข์ทรมานเนี่ยเราจึงกล้าทำบาปไม่ละอายต่อบาปนะ แต่ถึงแม้ว่าเราระลึกชาติไม่ได้นะ ถึงแม้ว่าเราระลึกชาติไม่ได้ แต่ถ้าเราเชื่อในคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ย เรามั่นใจว่าพระดำรัสของพระพุทธเจ้าเป็นความจริง เราก็จะไม่กล้าทำบาปนะแม้ว่าเราจะระลึกชาติไม่ได้โยม ถ้าเรามีปัญญาวิเคราะห์ตีตรองตามธรรมะที่พระองค์ทรง แสดงเนี่ยเราก็จะเชื่อ เชื่อพระพุทธเจ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่านรกนะมีจริงความทุกข์ทรมานในนรก มีมากขนาดไหนนะ ทีนี้เป็นอย่างไร นางนมทั้งหลายกราบทูลประพฤติเหตุนั้นแด่พระนางจันทาเทวีว่าพระ โพธิสัตว์พระราชโอรสเนี่ยไม่ทรงกันแสงเลยไม่ทรงขยับเขยื้อนพระวรกายเลยนะ พระนางก็กราบทูลแด่พระราชาพระราชารับสั่งให้เรียกเหล่าพราหมณ์ ผู้รู้ทำนายนิมิต มาตรัสถาม พราหมณ์ทั้งหลายได้กราบทูลพระราชาว่าขอเดชะ นางนมควรจะถวายน้ำนมแด่พระกุมารให้ล่วงเวลาตามปกติ เมื่อทำอย่างนี้พระกุมารจะทรงกันแสง เนี่ยตรงนี้ พระราชาก็ทรงสงสัยนะว่าเอ๊ะ ทำไมพระโพธิสัตว์นี่จึงไม่ขยับเขยื้อนร่างกายจึงไม่ ร้องไม่ตรัสไม่พูดอะไรเลยเนี่ยก็สงสัยก็เรียกพราหมณ์ที่เคยทำนายนิมิตเอาไว้ว่า พระโอรสสมบูรณ์ด้วยบุญญลักษณะเนี่ยและทำไมมาเป็นอย่างนี้ พวกพราหมณ์ก็ ทูลว่าเออจะต้องลองดูนะ ให้ ถวายนม ให้ดื่มนมเสวยนม อ่าล่วงเวลาหน่อยนะ เมื่อพระองค์ทรงหิวเนี่ย ก็ทรงจะกันแสง นะเมื่อทรงกันแสงแล้วก็ก็จะจับนมมั่นเสวยเองทีเดียวก็คิดไปนะพวกพราหมณ์คิดไปอยู่นะ ตั้งแต่นั้นมานางนมทั้งหลายเมื่อถวายก็ถวายน้ำนมแด่พระโพธิสัตว์ล่วงเวลาตามปกตินะปกติอาจจะให้เสวยนม ช่วงเจ็ดโมงเช้าเนี่ยก็เลยไปสักแปดโมงเช้านะ บางคราวถวายล่วงเวเวลาวาระหนึ่ง บางคราว ไม่ถวายน้ำนมตลอดทั้งวัน โยมเด็กอายุยัง ไม่ถึงหนึ่งปีนะไม่ได้ กินนมวันหนึ่งเนี่ยจะเป็นอย่างไรพระโพธิสัตว์ถูกความกลัวนรกคุกคามแม้พระกายเหี่ยวแห้ง ก็ไม่ทรงกันแสงอยากเสวยนมแม้จะหิวขนาดไหนก็ไม่ทรงร้องไห้อยู่ ลำดับนั้นพระนางจันทาเทวีเห็นพระโพธิสัตว์ไม่ทรงกันแสงก็ทรงพระดำริว่าลูกเราหิว จึงให้ดื่มน้ำพระถันของพระนางเองปกติจะมีพี่เลี้ยงนางนมนะ ให้เสวยนมแต่ว่าเสด็จแม่ก็สงสารลูกนะเป็นธรรมดา โอ้โหเป็นวันหนึ่งลูกไม่ได้กินนมเลยเนี่ยพระนางก็อดทน ร้อนรนทนอยู่ไม่ได้นะไปอุ้มพระโอรสมาให้ ทรงดื่มน้ำพระถันของพระนางเองเลยนะโยมเนี่ย ลูกจะดีจะชั่วขนาดไหนก็เป็นลูกนะตัดไม่ขาดโยมหัวอก หัวอกของพ่อแม่เนี่ยตัดลูกไม่ขาดนะ บางคราวนางนมทั้งหลายให้ดื่มน้ำนม เหล่าทารกที่เหลือ ต่างร้องไห้ ไม่นอน ในเวลาไม่ได้ดื่มน้ำนมคือเด็กๆที่เป็นบริวารของพระโพธิสัตว์นะนะเวลาไม่ได้ดื่มน้ำนมก็ร้องห่มร้องไห้ไม่ยอมหลับยอมนอนกันเลย พระโพธิสัตว์ไม่ทรงกันแสงไม่ทรงคร่ำครวญไม่บรรทม ไม่คูพระหัตถ์และพระบาท นอนเหมือนคนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเลยโยมไม่เปล่งพระวาจา ครั้งนั้น นางนมทั้งหลายคิดกันว่า ธรรมดามือและเท้าของคนง่อยเปรี้ยไม่เป็นอย่างนี้อ่ะก็เป็นธรรมดานะโยมคนที่เกิดมาแล้วจะเป็นง่อยเปรี้ย หรือว่าหูหนวกเป็นใบ้เนี่ยนั่นจะมีลักษณะที่บ่งบอกนะ ร่างกายบางอย่างก็จะบ่งบอกนะ ปลายคางของคนใบ้ไม่เป็นอย่างนี้ ช่องหูของคนหนวกก็ไม่เป็นอย่างนี้ จะต้องมีเหตุในพระกุมารนี้ ก็สงสัยกันว่าเอพระกุมารนี้ ไม่ใช่ ไม่ไม่น่าจะเป็นคนหนวกคนใบ้คนเปรี้ยนะก็สงสัยว่า พระกุมารท่านคิดอะไรอยู่ท่านทำอะไรอยู่มีเหตุอะไรท่านจึงไม่ยอมตรัสไม่ไม่ทรงกันแสงอะไรอย่างนี้ เราจักทดลองพระกุมารดู จึงไม่ถวายน้ำนมแด่พระโพธิสัตว์นั้นตลอดทั้งวัน วันหนึ่งไม่ได้เสวยนมด้วยประสงค์ว่าจักทดลองพระกุมารด้วยเรื่องนมก่อน พระโพธิสัตว์แม้เหี่ยวแห้งก็ไม่ทรงกันแสงอยากเสวยนม ครั้งนั้นพระชนกชนนีของพระโพธิสัตว์ ตรัสสั่งให้นางนมถวายนม ด้วยพระราชสวนีว่าลูกฉันหิวจงให้น้ำนมแก่เขา เสด็จแม่ก็อดทนรน ร้อนรนทนอยู่ไม่ได้นะโยมนะเห็นลูกหิวไม่ได้ กินนมทั้งวันโยมก็บอกว่าเออให้ลูกฉันกินนมเถอะนางนมเหล่านั้นแม้ทดลอง ไม่ถวายน้ำนมในระหว่างในระหว่างอย่างนี้เป็นเวลาหนึ่งปี ในช่วงปีหนึ่งนี้ทดลองมาให้เสวยนมนะ ก็ไม่เห็นความพิรุธของพระโพธิสัตว์ คือไม่เห็นว่าพระโพธิสัตว์จะขยับเขยื้อนหรือว่าเปล่งวาจาอะไรเลยโยม ลำดับนั้นหมู่อำมาตย์กราบทูลพระราชาว่าขอเดชะธรรมดาทารกอายุขวบหนึ่ง ชอบกินขนมและของเคี้ยว พวกข้าพระองค์จักทดลองพระกุมารนั้นด้วยขนมและของเคี้ยว กราบทูลดังนี้แล้วให้กุมารทั้งห้าร้อยคนเหล่านั้น นั่งใกล้ๆพระราชกุมาร จะทดลองดูซิว่า เด็กอายุหนึ่งขวบเนี่ย เวลาไม่ได้กินของเคี้ยวนี่จะร้องไห้ไหม ทดลองร่วมกับกลุ่ม กุมารที่เป็นบริวารของพระโพธิสัตว์ด้วยโยมนะ โยมฟังมาถึงตรงนี้แล้วเวลาก็หมดพอดีนะโยมนะ วันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนผู้ทำหน้าที่บรรยายต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อน ขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร